บรรยากาศยามเช้าๆ สวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มันรวยบ่ ไปหาเห่า ไปหากัดเขาเด้อ เขาสิเมี้ยนหัวมึงหั่น เออย่างมา มาเหยียบตีนกู อีหมานี่ หมาตัวใดอีกอยู่ในหลุมน่ะบ่ พี่น้องเอ้ย หมอกเต็มไฮ่นาเลย ข้าวกำลังเริ่มสุก ใช่ นี่ไงครับ หลวงพ่อ เอ้ย หลวงลุง ผ้าห่มน่ะ ที่มันโดนน้ำปู ที่มันโดนน้ำปูแล้วน้ำปูมันเน่านะ ไอ้น้ำปูมันเน่า <laughs> เออ ที่มันโดนน้ำปู น้ำปูแตกวันนั้นนะ กับกล้วยกับปลา นี่ไง นางเอกของฉัน กำลังทำอะไรเธอ นี่ไงหอย เมื่อคืน แม่จะใส่เกิบเข้าไปบ่ เอ้า สำพอ ใส่เกิบหนูไปทำไม นางกลับมาแล้วนะทุกคน ไผไปตัดผมให้นะ โอ้ย จะแม่นสาด บ่าวหมีโกนหัวมาเหรอ ใช่ ท่านผู้ชม นางไปลาบวชมา นางไปบวชมา แล้วทีนี้ ตบะนางแตก เอ้า บ่เล่นเด้อพี่น้อง คือสิบาป ไม่กล้าคือกินอีซะ แล้วก็แม่ เดี๋ยวนี้มันลงนั่นนี่ อยากให้บ่าวหมีอยู่กับครอบครัว
อีกเจ้าของไทยมันไปเหี่ยเลย
อยากให้บ่าวหมีอยู่กับเด็กๆ จักแม่นหยังกะดอกกะเดี้ยเนาะพี่น้อง โอ้ ฉันจะคุยกับเฉพาะคนที่ฟังฉันเข้าใจและฟังฉันรู้เรื่อง คนที่ฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่อง ฉันจะไม่คุยด้วย แค่นั้น ลูกสาวหิวข้าว นี่ไง นางกำลังจะใส่ข้าว สร้างหมดดำๆ ให้ได้มาลงโต่งเต่งในห้องน้ำ กระโตกไม้ อะไร ไก่ได้เข้ามาสะนี่นะ รู้เหนียวหมดเลย ป๊าด ตัวสะบัดปึกตึกแท้บ่ หืม <coughs> พี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนก็เพิ่งสิมาเบิ่งมาชมเนาะ ก็เลยบ่เข้าใจอีกหลายผู้หลายคน อ้าว นี่คือลีลาของนางใช่ไหม บ่ บัดเพลเฮานึ่งใหม่บ่ได้เข้านี่เนาะ บัดเพลเฮานึ่งใหม่ได้นี่เนาะ นั่นก็แม่
มาไว้ได้
ยังบ่ทันมา คือมาไว
มาข้าวเลี้ยงเนาะ สักอ่องหนึ่ง
บางคนก็เบิ่งคลิปแล้วก็ชอบคิดแทน ชอบคิดแทน คิดแทนแล้วแบบว่า เห็นบ่าวหมีมาอยู่สิเพิ่นเสียใจเด้ เพิ่นเสียใจ แบบว่าไปอินหั้นนะ อินกับชีวิตของเขามากเกินไปหั้นนะ อินเกิน อยากให้บ่าวหมีอยู่กับครอบครัว ครอบครัวบ่าวหมีก็คือบ่าวบอยนั่นแหละ
อยู่ทุกวัน กลับทุกวัน อันนี้ข้าวแยก
บางคนน่ะ มันฮู้อยู่แก่ใจ มันฮู้อยู่แก่ใจ มันก็ยังคอมเมนต์มา
เดี๋ยวนี้
ว่าให้ไปตามโน่นนี่นั่น เฮาก็อยู่นำกันปกติ
ถือหยัง
มีการส่งข้อความเสียงไปด่าเธออีกบ่เฮ้ย วะ
หลายคนบ่เข้าใจคือที่กลับบ่ได้มีปัญหาหยัง ช่วงนั้นช่วงโควิดเขาปิดบ้าน แล้วเพิ่งสิเปิดบ้าน
ที่ 22 23 นี่นะ
ที่ 22 23
ที่ 20 กว่า
เอาอันนั้นลงให้เด้อทางหลังกันนะ
อะหยังนะ เออ
แล้วก็เลยอยู่ให้ครบเดือน สิ้นเดือน เมื่อวานวันที่ 30
บางคนก็โรคจิตแบบว่าเห็นคนแบบว่าผิดกันแล้วมีความสุข
ก็คือสิมาอยู่แล้ว
อิหยังประมาณนี้นะ บางคนนะ เออ ก็ขอให้มีความสุขต่อไป สู้ๆ นะคะ สู้ๆ
อันที่กลับบ้านไปอยู่บ้านคือโควิดนั่นแหละ ก็เลยกลับไป ปกติก็กลับแทบซุมื้อ กลับซุมื้อเนาะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันจะไม่คุยกับคนที่มันไม่เข้าใจน่ะ ฉันจะไม่คุยกับมัน อิหยังน้อ ก็ เออ นั่นแหละ อยากให้บ่าวหมีอยู่กับครอบครัวนู่นนี่นั่น อ้าว แล้วคุณเองล่ะคือบ่แยกกันอยู่ล่ะ
ออกเบิกไง
ทำได้ไหม มักดราม่าด่าดาก
เอา จังหน่อย
ใส่ให้อีแม่แหน่เฮ้ย อีแม่เลาสิไปใส่ข้าวบูชา หยิบมา
ของเขาใส่
เออ นั่นแหละ มักเนาะ บ่มีเรื่องดราม่า มักจิกหลิกจอกหลอก เหนื่อยไหม ถามแค่นั้นแหละ เหนื่อยไหมคะ ที่วันๆ น่ะต้องมานั่งพิมพ์นู่นนี่นั่น ดราม่า แล้วก็คิดแทนคนอื่นน่ะ เหนื่อยไหม ถามว่าฉันสนใจไหม ไม่เลย ไปปลงเฮ้ย มันพอแล้ว เขาอยู่นำกันมานี่ก็ 2 ปีแล้ว สิมาอิหยังมากมาย มันก็มีบ่หลายดอก มีแค่บางกลุ่ม ที่มันโรคจิตน่ะนะ พบแพทย์ไหม รู้สึกว่าจิตตัวเองผิดปกติแล้วรีบพบแพทย์เลยนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ้า เดี๋ยวมันสิป่วงหั่น อิหยังนะเฮ้ย
ปลาหมึก
เออ ปลาหมึกเฮาน่ะมีแล้วแม่นบ่
บ่รู้ว่าอันนี้ของไผ แต่ตัวแม่นี่นะมา
มีไข่อยู่เฮ้ย ให้เด็กๆ ซื้อมาให้เด้อไข่ หมักหมูอะ หอยกะไต่ไปจนเบิด โอเคพี่น้อง โอเค ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้าใจ แล้วก็ซอรี่ด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ฉันจะไม่พูด ฉันจะไม่พูดกับคนที่ฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ย หมาโตใดก็ไปแย่งกันอยู่ในเถียงน่ะบ่ เบิ่ง โอ้ย อีหมาชั้นต่ำมึงเอ๋ย ผู้เจ้ามันไปไส เอ้า หมาอีจ่อย ปกติถ้าเห็นหมามัน มันก็สิเห็นผู้เจ้ามันได๋ ไปแม้ บรรยากาศ นั่นแหละ ตามที่ว่านั่นแหละพี่น้อง บางคนก็เห็นคนฮักกัน เห็นเขามีความสุขก็อิจฉา ชอบปั่น เห็นคนฮักกัน แต่ตัวเองผัดมีความทุกข์ จักแม่นบ่เป็นตาสิแตกเนาะ เอาไปเอามาดราม่าฮอดเฮากับบ่าวหมี โอ้ย แต่แม่นสาด มีแต่ซุมอีเฒ่าหั่นแหละ มีแต่ซุมอีเฒ่า เฒ่าเบิ่งคลิปแล้ว โอ้ย บ่อยากเว้าหลาย ปัญญาอ่อนหั้นนะ ว่าแล้วก็ได้ นั่นแหละ ปัญญาอ่อน เบิ่งคลิปไปเบิ่งคลิปมาแล้วปัญญาอ่อน บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง แล้วก็มาจิกมากัด ดราม่า สร้างดราม่า คิดแทนเขา คิดเอง คิดแทนเขา คันสิคิดแทนเขาปานนั้นน่ะ คือบ่ฝากเงินมาให้เขาใช้ซะ คือบ่หาเงินให้เขาใช้ซะ อย่ามาสะลวนเด้อ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ส่ำนี้ ขอโทษหลายๆ สำหรับผู้ที่ฮักเฮาน่ะนะ เฮาบ่ได้มีเจตนาที่แบบ หั้นแหละ หลายผู้หลายคนที่ชื่นชอบในตัวเฮาแล้วก็ฮักเฮาน่ะ เพิ่นฮู้ดีเนาะ อย่าสุมาสะลวน ฝากแค่นี้ หืย